สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับนะสงครามในยูเครนนะครับจะผ่านพ้นฤดูหนาวนี้หรือไม่นะครับนะใครจะมีชัยชนะเหนือใครหรือไม่นะในขณะที่การส่งความช่วยเหลือจากทางตะวันตกจะแผ่วไปหรือไม่อย่างไรนะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับ ยูเครนจะโจมตีพันธมิตรเนโต้โปแลนด์หรือไม่เคียฟกำลังวางแผนที่จะโจมตีจุดๆๆนะครับการกล่าวอ้างครั้งใหญ่ของรัสเซียนะครับ ข่าวบอกว่ากองทัพของยูเครนนะครับกำลังวางแผนโจมตีต่อชาติเนโต้หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม คำกล่าวอ้างอันน่าตกใจนะครับของรัสเซียท่ามกลางข้อพิพาทยูเครนโปแลนด์ เคียฟนะครับกำลังวางแผนการยั่วยุทางการทหารต่อโปแลนด์กล่าวโดยเจ้าหน้าที่นะครับของรัสเซีย รัสเซียนะครับได้กล่าวหายูเครนของการวางแผนการยั่วยุทางการทหารหนึ่งต่อโปแลนด์ การกล่าวอ้างนั้นนะครับถูกสร้างขึ้นโดยรักษาการผู้ว่าภูมิภาคเคอร์ซอนวลาดิเมียร์ซาลโดนะครับตามรายงานข่าวของสปุตนิก ซาลโดนะครับได้กล่าวอ้างว่าการโจมตีที่มีความเป็นไปได้ของยูเครนต่อโปแลนด์เพื่อที่นะครับจะวางมอสโกเนี่ยนะในแสงของความเลวร้าย ซาลโดนะครับได้กล่าวว่ายูเครนเนี่ยกำลังวางแผนการโจมตีหนึ่งด้วยบรรดาขีปนาวุธนะครับของตะวันตกหรือนะที่ถูกทำให้มันกลับทิศทางของตนเอง เจ้าหน้าที่นั้นนะครับได้กล่าวว่าเคียฟต้องการที่จะวางการสร้างเครื่องหมายของรัสเซียต่อบรรดาขีปนาวุธต่างๆนั้นเพื่อที่จะตำหนิมอสโก ซาลโดนะครับได้เสริมเพิ่มเติมอีกว่าการโจมตีที่มีความเป็นไปได้นั้นเนี่ยอาจจะสามารถมาในเหตุการณ์ของการสนับสนุนนะครับของทางตะวันตกที่ลดน้อยถอยลงสำหรับเคียฟ ยูเครนนะครับจะโจมตีโปแลนด์หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถามแหล่งข่าวนะครับสปุตนิกกล่าวโดยวลาดิเมียร์ซาลโดนะครับผู้ว่าการเคอร์ซอนที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับของรัสเซียว่า ตามข้อมูลนะครับที่ได้รับมาจากบรรดาแหล่งต่างๆของพวกเรานะครับในยูเครนเคียฟเนี่ยกำลังวางแผนการยั่วยุหนึ่งที่เกี่ยวโยงกับ การโจมตีหนึ่งนะครับด้วยบรรดาขีปนาวุธต่างๆของตะวันตกหรือที่ถูกทำให้กับทิศทางของยูเครนเอง บนส่วนต่างๆนั้นที่ซึ่งพวกเขานะครับต้องการที่จะวางการสร้างเครื่องหมายของรัสเซียเพื่อที่จะตำหนิรัสเซีย พวกเขานะจะมีความพร้อมที่จะทำเช่นนั้นเมื่อพวกเขารู้สึกว่าทางตะวันตกได้ลดการสนับสนุนลงอย่างมากซึ่งแนวหน้านั้นสำหรับระบอบการปกครองเคียฟพร้อมที่จะล่มสลาย มันอาจจะสามารถเกิดขึ้นได้นะจากมุมมองนะที่ใกล้มากหนึ่ง สหรัฐนะครับจะประจักษ์แจ้งความจริงอย่างทันทีทันใดว่าอะไรที่ได้เกิดขึ้นจริงๆ และในโปแลนด์ ตัวอย่างเช่นนะครับ การตรวจสอบอย่างเป็นทางการในไม่นานมานี้ ได้ยืนยันว่าการสังหารของพลเรือนชาวโปแลนด์2ราย ได้ถูกกระทำโดยขีปนาวุธลูกหนึ่งของยูเครน ดังนั้นมันไม่แน่ใจว่าบรรดาศูนย์การตัดสินใจต่างๆของพวกตะวันตกนะที่จะ ร่วงตกนะสำหรับการยั่วยุหนึ่งเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีข้อกังขาสงสัยว่าเคียฟนะมีความสามารถนะครับของความบ้าคลั่งเช่นนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งนี้มาในขณะที่ยูเครนและโปแลนด์อยู่ในการโต้แย้งโต้เถียงกันอย่างแรงนะครับเหนือบรรดากฎการค้าต่างๆของสหภาพยุโรป บรรดาผู้ประท้วงชาวโปแลนด์นะครับได้สร้างสิ่งกีดขวางบนถนนนะที่บรรดาจุดผ่านข้ามชายแดนกับทางยูเครนหลายจุด สิ่งนี้นำไปสู่การติดขัดของรถบรรทุกนับเป็นพันๆคันนะครับที่กำลังขนส่งความช่วยเหลือของยูเครน การจัดหาต่างๆนะครับได้ติดขัดที่บรรดาชายแดนต่างๆได้รวมถึงเชื้อเพลิงและโดรนต่างๆสำหรับทางการทหารยูเครนนะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้ก็คือทางรัสเซียนะอ้างว่ายูเครนอาจจะวางแผนอยู่นะในการใช้ขีปนาวุธของทางตะวันตกหรือของตัวเองนะครับโดยการที่มันกลับทิศทางมันเนี่ยอย่างครั้งที่แล้วที่เคยเกิดแล้วยิงเข้ามาในโปแลนด์นะครับแล้วมีพลเรือนชาวโปแลนด์เสียชีวิตไป2รายผลการตรวจสอบก็บอกว่ามันเกิดจาก มาทางของยูเครนนะครับไม่ใช่มาทางรัสเซีย เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่รัสเซียบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าความช่วยเหลือทางตะวันตกที่ส่งเข้ามาช่วยเคียฟช่วยยูเครนเนี่ยมันลดน้อยถอยลงอย่างมาก ต้องสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะครับเพื่อต้องมีการส่งนะอาวุธเข้ามาช่วยไม่งั้นแล้วเนี่ยแนวหน้าของยูเครน ที่ รับมือกับรัสเซียอยู่เนี่ยอาจจะล่มสลายได้นะครับในไม่ช้าไม่นานนี้นะครับนี่คือข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ